สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูมาฝากนะคะ ข้าวผัดกิมจิจ้าวันนี้นะคะ เรามีกิมจินะคะ กิมจิเดี๋ยวจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มีกิมจินะคะ กิมจิ โอเคก่อนอื่นเรามาทุบกระเทียมก่อน กระเทียมสับนะคะทำทีละอย่างดูไปทีละอย่างเลยนะคะ ข้าวผัดกิมจิทำกับข้าวให้ลูกสาวไปกินที่ทำงานจ้าหอมใหญ่ หอมใหญ่ก็จะหั่นเล็กหน่อยนะคะ หอมใหญ่นะคะ หั่นเล็กหน่อยหอมใหญ่ก็หั่นเล็กหน่อยนะคะหั่นเล็กหน่อยเราก็จะมีต้นหอมซอยนะคะ ต้นหอมซอย ต้นหอมซอยข้าวผัดนี้เราจะใส่แฮมนะคะ จะใส่แฮม เรามีแฮม อ่า แฮมหนึ่งแผ่น เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆจ้า ก่อนอื่นเราจะผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ ผัดข้าวกับไข่แล้วค่อยเอามาผัดนะคะ มันจะได้สวยจ้ะ แฮมได้ละ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตีไว้ก่อนนะคะ เราจะผัดข้าวกับไข่ เตรียมไว้ละ อันนี้เราก็จะมี น้ำพริกแกงของเกาหลีนะคะ เราใส่หนึ่งช้อนประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ พริกแกงเกาหลีจ้ะ เราต้องใส่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่น หั่นหรือสับก็ได้นะคะ กิมจิจ้า กิมจินะคะ กิมจิเนี่ยใส่ใส่เยอะหน่อยนะคะ กิมจิ เราจะมาซอยแบบนี้เลยนะคะ ข้าวผัดกิมจินี่ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายๆจ้ะ ทำง่าย มันก็จะมีน้ำนะคะ เราก็จะบีบน้ำออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแฉะ บีบน้ำกิมจิออกนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแฉะนะคะ เวลาผัด น้ำเยอะไป เรามันมีน้ำกิมจิอยู่ในนี้ เราก็จะบีบน้ำกิมจิออกนะคะ โอเค จากนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราจะมาผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เปิดไฟก่อนนะคะ ผัดข้าวกับไข่ก่อน ถ้าผัดใส่ไข่ทีหลังแล้วมันจะมันจะไม่สวยนะคะ โอเคใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ พอประมาณนะคะ ประมาณนี้นะคะ กระทะร้อนก่อนจ้า จากนั้นเราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ตามด้วยข้าว ตามด้วยข้าวนะคะ ผัด ผัดก็ตักขึ้นนะคะ ผัดเสร็จก็ตักขึ้นนะคะ ข้าวนี้เป็นข้าวหุงใหม่ๆนะคะ ข้าวหุงใหม่ๆ เราผัดประมาณนี้แหละ เราก็ตักขึ้น ตักขึ้นก่อนนะคะ โอเค เรามาทำกันเลย จากนั้นใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ เปิดไฟก่อน ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย ใส่น้ำมันไปพอประมาณนิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่น้ำมันไปประมาณนี้ ใส่กระเทียมสับลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ น้ำมันน้อยไปเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึง โอเค ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่กิมจิลงไปก่อนนะคะ ใส่กิมจิลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ใส่กิมจิลงไป ผัดให้หอมเลยจ้า พอผัดกิมจิหอมดีแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะ ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวลงไป ใส่แฮมลงไปก่อนนะคะ ใส่แฮมลงไป ใส่แฮมลงไปผัดก่อนนะคะ จากนั้นใส่ข้าวลงไปเลยจ้า ตามด้วยพริกไทย พริกไทย ตามด้วยซีอิ๊ว ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงาใส่เยอะหน่อยนะคะ จะได้หอมๆจ้า ผัดเลยนะคะ สวยงามจ้า หอมมากเลยนะคะ ผัดเลยจ้า ผัดเลยจ้า สวยงามมาก เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อย มีรสดีใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ รสดีครึ่งช้อนชา ใส่ไปนิดเดียว ใส่แทนผงชูรส แค่นี้ก็อร่อย ไม่ต้องใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ อร่อยมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ผัดเลยนะคะ ผัดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ข้าวผัดกิมจิ แค่นี้ก็ใส่จานได้เลยจ้า เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ ตักใส่จาน โอเค อร่อยมาก ตักใส่จานก่อนนะคะ สวยงามมากเลย ผัดได้สวยงามมาก ข้าวร่อนดีจัง วันนี้นำเสนอข้าวผัดกิมจิง่ายๆนะคะ ข้าวผัดกิมจิง่ายๆเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ